งานสวยๆอีกหนึ่งตัวนะครับ เป็นงานไม้ประดู่นะครับทรงสไนเปอร์นะครับ แต่หลังจะค่อมๆนิดนึงนะครับ ไกระบบ auto safe ครับ สเต็ปงานคลองทั่วไปครับ ปีก 45 เซนติเมตรโรลเลอร์นะครับ ได้ 2 แบบนะครับ ทั้งโรลเลอร์ทั้งธรรมดา เดี๋ยววันนี้จะ test ใส่ยาง 2 เส้นให้ดูนะครับ ลองดูความแรงกันนะครับ กระบอก เก็บเอ็นเป็นแบบ auto lock นะครับตัวนี้ ถ้าท่านใดสนใจก็ สั่งได้นะครับ ถ้าต้องการแบบนี้ก็บวกเพิ่มไปนะครับ ไว้สวยๆเลยครับแถบซ้ายก็รูปตรงตามนี้ครับ เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะครับ บอก auto lock ก็ ใส่เข้าไปเลยนะครับใต้ล่างจะมี ใส่ให้ตรงรูนะครับแค่นี้แล้วก็ดัน แล้วก็ดึงเดินหน้าครับ แค่นี้ก็อยู่นะครับ หรือว่าจะใส่ดอกก่อนก็ได้นะครับรุ่นนี้ เหน็บไปก่อนนะครับหนึ่งรอบ แล้วสายก็ลอดใต้ยางมานะครับเหมือนเดิม แค่นี้ก็ ล็อกอยู่แล้วครับแล้วก็มาเหน็บรอบสองนะครับ นี่ครับ แค่นี้ก็ ถ้ากระบอกล็อกแบบนี้ ถ้าไม่มีร่องไว้รองรับสายสายย่หย่อนบ่อยนะครับ พอตอนดึงยางสายก็หย่อนแล้วนะครับรุ่นนี้ ช่วงชัก 80 เซนนะครับ เธอตรงนี้ ดึงจากเส้นไหนก่อนนะครับ ตึงดินเหมือนกันนะครับ ตอนนี้ safe อยู่นะครับ ไกลอะ เหนียวไม่ลั่นครับ กด safe ก็กดนกลงครับ แค่นี้ ถ้าเราจะ safe กลับก็ดันนกกลับที่เก่านะครับ safe กลับแล้วครับ ลำนี้ของน้องนนท์นะครับ จากวัดลานแหลมนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าน่าจะ วิ่งมารับนะครับ กด safe ครับเดี๋ยวเรามาลองดูกันครับ 12-13 เมตรนะครับ ลองดูกัน เสียง แรงได้ใจเลยนะครับ ยางสองคู่ ถ้าเป็นปลาก็เรียบร้อยนะครับ ขอบคุณน้องนนท์ด้วยนะครับ
ติด
ที่ไว้วางใจในผลงานนะครับ สั่งมาเป็นกระบอกที่2นะครับ นี่นะครับโดนนะครับ เจอปืนวางก่อน เดี๋ยว
เอาวางไว้บนนั้น
วางขึ้นวางข้างล่าง แล้วดอก ได้นะ ลงเรืออีกแล้วครับติด กุ้งเหมือนเดิมครับ
แค่นี้ ม้วนก่อน
เดี๋ยวเรามาดูผลงานกันนะครับ ฝากติดตามผลงานทาง YouTube ด้วยนะครับปืนยิงปลาช่างเต้ยนครปฐมนะครับ สนใจงานปืนก็สั่งทำเข้ามาได้ครับ เบอร์โทร 088-993-0439 ช่างเต้ยครับ หรือสะดวกทางไลน์ก็ค้นหาจากเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่นะครับ แรงใช้ได้เหมือนกันนะครับยาง2คู่ ชื่นชอบในผลงานก็ ทักเข้ามาเลยครับ แกนเอามา จบการรีวิวครับผมขอบคุณครับ